อัปเดตแอพใน Play Store ไม่ได้เกิดจากอะไร บางทีก็โหลดไม่ได้ด้วยนะ ทำยังไงแก้ยังไงคลิปนี้มีคำตอบ Play Store ไม่ยอมอัปเดตแอป จะทำยังไงมาดู อันดับแรกให้เพื่อนๆตรวจสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณก่อนเลยนะครับ แรงพอไหม แนะนำเป็น Wi-Fi จะดีมาก แต่บางที่ Wi-Fi สาธารณะก็ไม่ได้นะ 2. ล้างแคชและข้อมูลของ Play Store เปิดแอปการตั้งค่าขึ้นมาเลยนะครับ แตะแอปและการแจ้งเตือน จากนั้นเลื่อนลงมาแตะ Google Play Store แตะที่พื้นที่เก็บข้อมูล แตะล้างแคชต่อด้วยล้างข้อมูล เท่านี้เองนะครับ 3. รีสตาร์ทมือถือ หากคุณยังดาวน์โหลดไม่ได้เนี่ย หลังจากที่คุณล้างแคชล้างข้อมูลแล้วของ Play Store นะ ก็ให้เพื่อนๆลองรีสตาร์ทเครื่องดูนะครับ แล้วทำการเข้าแอป Play Store ดาวน์โหลดอัปเดตอีกครั้ง และถ้าใครยังอัปเดตแอปไม่ได้อีกเนี่ย ผมเจอกับตัวนะ ให้เพื่อนๆไปตั้งค่าเครือข่ายใน Play Store เลยนะครับ โดยไปที่การตั้งค่าภายในแอปนะ ตั้งค่าเครือข่าย เช็คที่อัปเดตอัตโนมัติ ปิดไปก็ได้นะครับ เพราะถ้าเราเปิดไว้เนี่ย แล้วเกิดมีแอปอัปเดตพร้อมกัน หลายๆแอปเนี่ยมันจะเสียเวลา เพราะเราต้องรอคอยแอปแรกอัปเดตเสร็จก่อน แล้วก็ต้องรอแอปต่อมาอัปเดตตามไป เห็นไหมมันเสียเวลา หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe Memologic เป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปดีๆ แบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วนะ